ลิงไก่ไซย่าสี่ออร่าเขียวปะทะเจ้าไก่ Demon Fox ตัวตึง ตายซะเถอะเพื่อนลูกเตะล่างแยก ไม่น่าจะหนีทัน โอ้โหย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยสำหรับในตอนนี้พี่ก็เก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินได้จำนวนมากมาย พร้อมที่จะอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าของเรานั้น ให้กลายเป็นเลเวลถัดไปกันแล้วนะ ตอนนี้นี่ออร่าม่วงๆสวยงามดีใช่ไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนออร่าให้ดู นี่ตอนนี้เก็บเงินได้1,700,000 กว่าล้านนะผม เราก็เก็บเกินไปได้ ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว เกินไปอีกประมาณเกือบ 300,000 ล้าน เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่ากันเลยดีกว่า เป็นเลเวล 5 ครับผม จัดไป โอ้โห ลิงไก่ไซย่าของเรา ดูค่า status Attack กลายเป็น 50,000 HP 81,000 Critical เหมือนเดิม 100% Defense ก็ 79,000 ส่วนออร่าตอนนี้สีเขียวสดชื่น แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะ เหลือเงินประมาณ 300,000 กว่าล้าน อัพไปเลยปึ๊บปรึ๊บใช้เงินไม่เยอะ ยกเว้น Defense ที่จะใช้ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่ง ดูสิ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน อุ้ย 16 ล้านนะผมไม่เยอะอะไรมาก โอ้โห คราวต่อไปใช้1,700,000 กว่าล้านนะผมเกือบ 800,000 ล้าน เยอะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะลองเล่นออนไลน์กันเลยดีกว่า ไปเลยเพื่อน คนออนไลน์ประมาณ 6,000 อัปเกรดมาปุ๊บก็ต้องลองของกันนิดหนึ่ง โอ้โห เจอไก่กล้ามแม่เลเวล 19 เลยเหรอเนี่ย ลิงไก่ไซย่าออร่าเขียวปะทะเจ้าไก่กล้ามออร่าดำ อุ้ย เฮ้ย disconnect รอดตายไปทีเฮ้ย เอาใหม่ เกือบจะพ่ายแพ้แล้วนะ คู่ต่อสู้นี่ หนีเฉย มาแล้วจ้าหูยไก่แดงเลเวล 20 ลิงไก่ไซย่า4ปะทะเจ้าไก่แดงหวัดดีเพื่อน ลุย ลูกเตะขยี้เจ้าไก่แดงโอ้ยโดนซะเองเอือแพ้เจ้าไก่ที่เรียกได้ว่าอ่อนแอที่สุดหน้าขายหน้าไม่เพื่อน อุตส่าห์อัพเลเวลมา แม่ให้ตายเถอะ เปลี่ยนด่านดีกว่านะ ขอเจอตัวที่เลเวลสูสีกันหน่อย อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็ได้เงินเฉยเฮ้ยทำไมวันนี้นี่ไม่ค่อยได้สู้เลยวะเนี่ย ดูสิคราวนี้จะได้สู้หรือเปล่า โอ้โห เจ้าไก่ยิมนาสติก ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ยิมนาสติกกายกรรมวันนี้เพื่อน ลุยอย่าหมัด โอ้โหหลบไม่ทันหรอกเพื่อน เฮ้ย ตายซะ เอาไปกิน จะมาหลบลูกบอลของฉันแม่ยังไงก็ไม่พ้น ต่อให้นายนี่จะพลิ้วขนาดไหนสุดท้ายก็กลายเป็นฝุ่นผงลาก่อนเปลี่ยนด่านซิเจ้าลิงไก่ไซย่าเริ่มจะพอสู้ได้ครับผมโอ้โห ไก่ผู้คุมเกมแม่ชนะชิวๆเลเวล3ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ผู้คุมเกมสีชมพู สีชมพูเหมือนกันแต่ว่าคนละเฉดแม่สีขนของฉันนี่สวยงามตายเลยเพื่อนโอ้โหบังอาจเอาปืนมาตบหน้าอกฉันเฮ้ยงั้นก็ต้องเจอลูกบอลยักษ์ลงโทษเอาไป ไม่ภายใต้หน้ากากน่าจะหน้าเหวอหน้าดูเฮือ สวัสดี ลืมทักทายกันเลยนะเนี่ยทักทายคนตายไปก็ไร้ประโยชน์ด้านถัดไปจะบอกว่าตอนนี้นี่เก็บเลเวลได้ดี 2,238 กันแล้วนะอีกประมาณ 3,000 เลเวลจะมีเงินเดิมพันที่มันมากขึ้นแล้วเดี๋ยวตอนนั้นก็มาดูว่าเราจะเพิ่มเงินเดิมพันจาก80 ล้านเป็นเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหเจ้าไก่ขาวหวัดดีเพื่อนลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ขาวหวัดดีทักทาย แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้แต่ฉันแข็งแกร่งอุ๊ยอย่าร้องไห้พูดถึงตัวเองหรือเปล่าเจ้าไก่ขาวเฮ้ยอย่างฉันเนี่ยนะจะร้องไม่มีทางอย่า ว้าวฉันนี่แหละต้องร้อง โอ้โห เจอเลเวล20ชื่อไซตามะแต่เป็นไก่กล้ามลิงไก่ไซย่าสี่ออร่าเขียวปะทะไก่กล้ามออร่าเต็มๆหวัดดี ออร่าเขียวของฉันนี่จะสู้นายได้หรือเปล่า ไม่ได้อยู่แล้วอุ้ยพลังหมัดสายฟ้า เจอพลังออร่าไซย่ากระฉูดขนาดนี้ฉันก็คงจะสู้ไม่ไหวอุ้ยวันนี้นี่แพ้ไก่กล้ามธรรมดารัวๆเลยนะปกติเราจะอัดสน่วมสงสัยวันนี้จะโดนแก้แค้นโอ้โหลูกเจี๊ยบไซย่ามาอีกลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะสุดยอดไก่น้อยออร่าเต็มฉันเพิ่งอัพออร่ามาใหม่สีเขียวโปรดเห็นใจฉันด้วยอย่าหน้าอกรับแรงกระแทก รับได้แต่หมัดลำแสงรับไม่ไหว เรียบร้อยอู้สาวริมันนกเฮ้ยสู้ได้ครับผมเลเวลน้อยลิงไก่ไซย่าสี่ออร่าสีเขียวปะทะสาวริมันนกออร่าสีชมพู หัวเราะอะไรเพื่อนจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวจัดไป หุยมัดทะลวงเพลิงอย่า ความเข้มข้นของบอลฉันมากกว่าเพลิงของนายซะอีกว้าย ด้านนิ่งรับชะตากรรม ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะชอบเวลาเห็นพวกนายเป็นผงเหลือเกินดูสิอุ้ยได้เงินทีละนิดทีละหน่อยคนออนไลน์ก็ 5,000 ไปต่อครับผมอุ้ย คนเดิมแล้วก็ disconnect กลัวแล้วงั้นสินะ เฮ้ยปะทะไก่ซามูไร เลเวล 11 เลยล่ะ ลิงไก่ไซย่า4ออร่าเขียวปะทะเจ้าไก่ซามูไร ออร่าซุปเปอร์ไซย่าขั้นแรกเลเวลนายกับฉันนี่ต่างกันจริงๆเลยนะ ว้าวลูกเตะ โดนตัดขาหรือเปล่าเรียบร้อยขาขาด ลดเลือดเจ้าไก่ซามูไรไปได้อุ้ยพอสมควรก็โอเคอยู่อัปเกรดมาทีไรแม่ต้องเล่นนายแบบว่ารัวๆทุกทีโอ้ยนี่มันไก่ Demon Fox ลิงไก่ไซย่า4ออร่าเขียวปะทะเจ้าไก่ Demon Fox ตัวตึง โอ้ยตึงแบบว่าแน่นเปรี้ย <laughs> ลุย โอ้ยหน้าอกรับ รับพลังอะไรไม่ได้โอ้โห เจ้าไก่ดำเลเวลสูงอีกแล้วลิงไก่ไซย่า4ปะทะเจ้าไก่ดำไป โอ้ยออร่าของนายเข้มข้นเกินฉันก็ขอตายอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนด่านสิลุยต่อฉันจะโดนอีกนานไหมเนี่ยโอ้ปะทะเจ้าไก่โฮคังเงะลิงไก่ไซย่า4ออร่าเขียวปะทะไก่โฮคังเงะอุ้ยออร่าชมพู I love you หวัดดีฉันก็รักนายเหมือนกันเพราะว่านายจะให้ชัยชนะกับฉันตายซะเถอะเพื่อนลูกเตะล่างแยกว้าว กระสุนบอลยักษ์ <laughs> ลูกบอลยักษ์เกงกิจัดไป ไม่น่าจะหนีทันโอ้โห หน้าอย่างเข้ม เหือแม้กระทั่งคาถานินจาก็ยังหลบไม่พ้นคิดดูว่าโหดขนาดไหนตัวต่อไปลุยอุ้ยเจ้าไก่ขาว HP ตั้ง 500,000 อุ้ยคนไทยซะด้วยลิงไก่ไซย่า4อุ้ยออร่าเขียวปะทะไก่ขาวออร่าทองหวัดดี เจอคนไทยกันอีกแล้วนายกำลังเก็บเลเวลอยู่ใช่ไหมเอ่ยงั้นก็เอาเลเวลฉันไป <laughs> ค่อยๆเติบโตทีละนิดโอ้โหเจ้าไก่ขาวเลเวล6ลิงไก่ไซย่า4ปะทะไก่ขาวครั้งนี้ออร่าเหมือนกัน อู้ระดับ mythic อยู่เลยตัวฉันเดี๋ยวต้องรีบอัปเกรดยศกันบ้างว้าว ลุย ตายซะเพื่อน ออร่าเขียวแสดงว่าคราวหน้านี่ออร่าของเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมน่าจะเป็นออร่าเขียวๆเหมือนเดิมก่อนจะจากกันไป เล่นเจ้าไก่ไซตามะลุยนกกระจอกเทศให้เป็นเลเวล250เจ้าไก่ไซตามะ1หมัดปะทะนกกระจอกเทศเราจะต้องไปให้ถึงเลเวล250กันให้ได้ จิ้มเข้าไป55สุดยอดเอาละจัดไปอีกเฮ้ย 30 ล้านก็ยังดีแล้วก็มัดต่อไปบรุ้ง28เริ่มไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะ โอ้ย55ล้านสิเพื่อน สงสัยจะได้ตาย อุ้ย เฮ้ย ต้องมาสุดท้าย ยังมีโอกาสอีกทีนึง ว้าว เรียบร้อย ในที่สุดก็เดินทางมาถึงนกกระจอกเทศเลเวล 250 เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้า แม่ลิงไก่ไซย่าเลเวล 5 วิค่า status อะไรต่างๆก็ยังไม่ถือว่าก้าวกระโดดเท่าไหร่นะ อาจจะต้องไปถึงเลเวล 10 ก่อน ถึงจะเริ่มแบบว่า status พุ่งกระฉูดสำหรับในคราวหน้านี่ เดี๋ยวเราก็อาจจะมาอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าหรือไม่ก็เพิ่ม ranking ให้เป็นใกล้ๆระดับ Mystical Glory เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วย คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะต้องเก็บตังค์อีกยาวเลย ถ้าจะอัพเจ้าลิงไก่ไซย่าคราวนี้ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ